วันนี้นะคะเพิ่งจะเอาสูตรแล้วก็วิธีการทำขนมข้าวโพดนึ่งมาฝากกัน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบข้าวโพดอยู่แล้วโดนใจแน่นอน สูตรนี้แป้งเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ ส่วนผสมไม่ได้เยอะ แถมทำง่ายด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำได้เลย เพิ่งจะเลือกใช้ข้าวโพดหวานที่ไม่แก่หรือไม่อ่อนจนเกินไป ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะเราก็หั่นเอาเฉพาะแต่เนื้อของตัวข้าวโพดมาใช้ จะได้ออกมาเป็นเนื้อแบบนี้ เพิ่งจะเอาตัวข้าวโพดไปนึ่งให้สุกก่อน ข้าวโพดที่สุกแล้วมันจะมีกลิ่นหอมกว่าข้าวโพดดิบ จากนั้นนำไปใส่ในโถปั่น เติมน้ำตาลมะพร้าว เติมเกลือ น้ำเปล่า กะทิ นำไปปั่นรวมกันให้เนื้อละเอียด จะได้ออกมาเป็นเนื้อแบบนี้ เพิ่งจะใช้แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งเท้า จากนั้นนำน้ำข้าวโพดที่เราปั่นแล้วส่วนหนึ่งใส่ลงไปในแป้ง ละลายแป้งให้หมดก่อน แล้วก็นำส่วนที่เหลือทั้งหมดใส่ลงไป คนผสมให้เข้ากัน เพิ่งแนะนำให้ทาน้ำมันที่พิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ขนมติดพิมพ์ แล้วก็นำแป้งไปหยอดใส่พิมพ์ใส่ให้เต็มพิมพ์ แล้วจะเอาเนื้อข้าวโพดใส่ลงไปในเนื้อแป้งด้วย เพิ่มความอร่อย ต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นนำขนมลงไปนึ่ง จะใช้เวลาในการนึ่งอยู่ 20 นาที ขนมของเราก็สุกแล้ว ตั้งขนมให้เย็นตัวสนิทเลยนะคะ ก่อนที่จะแกะออกจากพิมพ์ ถ้าแกะตอนร้อนๆ ขนมจะเละได้ แต่ตั้งให้เย็นแล้วแกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายแบบนี้เลย จากนั้นเราก็จัดใส่กล่องพร้อมขาย ขนมไทยนะคะ ถ้าเราทำให้มันดูสวยงาม น่าทาน จะเพิ่มมูลค่าให้กับขนมไทยมีราคามากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขนมข้าวโพดนึ่งของเรา เพิ่งแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราแกะใส่กล่องให้รีบปิดกล่องทันทีนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวขนมจะโดนอากาศ ขนมจะแห้งได้ ตัวแป้งมีความนุ่มเหนียว หวานกำลังดี หอมข้าวโพดมากๆ ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายดูนะคะ